โอเคแล้วครับผมก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันซีเฮดนะครับ หรือว่าวันชาแนลนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนทำสติ๊กเกอร์ซิ่งนะครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่เราก็กดเลยนะครับ เขียนว่าอะไรดีนะ เอา นี่นะครับ เราจะเขียนไปแบบนี้นะ อ่า โอเคนะครับผม เราก็ไปเลือกฟอนต์กันเลยนะครับผม ฟอนต์นี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะครับ ว่ามาจากไหนก็ไปหาดูได้นะครับ พิมพ์ไปว่าฟอนต์ไทยใน Google นะครับ หรือไม่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ อืม จัดก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจัดจัดกันนะ จัดเสร็จปุ๊บ ลงสีกันเลยครับ เอาเป็นสีไหนดีอะ เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับ ไม่ พูดอะไรมากนะครับผม อืม ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเลือกสีใหม่ก่อนนะครับผม เอ้า สีหาย นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ เลือกไปเลย นี่เราก็เลือกมาตรงนี้ครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เรามาใส่รูปดาบกันเลยครับ อืม เดี๋ยวผมใส่รูปดาบก่อนนะครับ เอาไหนใส่ดีอะ นี่ครับ โอเคครับผม ก็ได้ไปเอานี้มาฮะ นี่นะครับ อืม แล้วก็ใส่หาอีกนะครับผม เอารูปดาบมาใส่อีก เราจะใส่เป็นอะไรดีครับ ถังน็อตแล้วกัน นี่นะครับ แล้วเราก็หาอะไรมาใส่อีกนะครับ แล้วแต่ผมจะใส่เป็นอะไรเล็กๆหน่อยนะครับ เอาอะไรดีอ่ะ อืม เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับผม นี่เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า อืม นี่นะครับ แล้วผมว่าถ้า ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ แล้วผมก็จะเอาอะไร นี่ เอานี้มาใส่ข้างล่างหน่อยนะครับผม ใครใครอยากได้รูปดาบที่ผมทำนะครับ ก็สามารถทักเฟซมาได้เลยนะครับผม เฟซจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผม นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ
นะครับอืมโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาอะไรอีกนิดนึง อืม เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะผมผมจะเอาอะไรเป็นนี่ดีนะ อืมเอาบุหรี่ไฟฟ้าแล้วกันนะครับผม อ่า นี่ครับ
เดี๋ยวเราล็อกกันนะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็กดรวบรวมเลยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย เราสามารถขยายได้นะครับ อืม นี่แหละครับ โอเค แล้วเดี๋ยวใส่กรอบหน่อยนะครับ นี่นะครับเวลาใส่ศอกใส่กรอบ ใส่อย่างนี้ครับ อ่าโอเค ครับผม น่า ประมาณนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับ กดเซฟเลยนะครับผม อ่าประมาณนี้เราก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับผม อืม และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และ ให้อยากทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับผม